หันมาจับธุรกิจแบบนี้นี่หันหลังให้วงการเลยหรือเปล่าพี่
<laughs> วงการบันเทิงก็ยังทำอยู่ส่วนมากจะผ่านไปผ่านมานะแต่ว่าในปีนี้ก็ ในโดยเอาแค่ถึงวันนี้มีถูกทาบทามจากละครน่าจะประมาณ 4-5 เรื่องแล้วนะฮะแล้วก็ เกือบทุกเรื่องจะเป็นคือเวลาที่ผมทำงานเนี่ยผมจะไม่ได้เลือกว่าเรื่องนี้อยากเล่นไม่อยากเล่นแต่จะเลือกว่าสามารถที่จะเลือกทำงานกับคนที่เราคุ้นเคยนะครับก็อย่างที่เคยทำก็จะมีกับคุณเปียกพิสารนะครับแล้วก็กับอย่างโพลิพลัสนะครับแล้วก็อย่างคุณฉลองพระปริคือจะทำงานกับคนผู้ใหญ่ที่เราเคารพหรือคนที่เรารู้จักแต่ในปีนี้คือลูกใหม่ที่มาติดต่อเนี่ยจะเป็นบริษัทเพื่อนที่หันมาจับละคร จะผลิตละครขึ้นมาก็เหมือนว่าอยากได้ตัวแสดงที่แข็งๆแล้วก็เราก็อยากช่วยเพื่อนด้วยก็เลยคิดว่าปีนี้คงต้อง ปีนี้อาจจะเห็นละคร 2-3 เรื่องแต่ก็ต้องบริหารเวลาดีๆเพราะว่าตอนณถึงวินาทีนี้เนี่ยโปรแกรมแข่งปีนี้ออกแล้วแล้วก็โปรแกรมแข่งเยอะมากๆปีนี้น่าจะมีต้องทำงานแข่งขันประมาณไม่ต่ำกว่า20 สนามทั้งๆที่ตอนนี้มันเป็นเดือนที่1ก็ เดือนนึงอาจจะแข่งถึง 2-3 เลสเลยเยอะมาก
อืมกลัวไหมกับการที่เรากลับมาอีกครั้งแล้วมันไม่ดังเปรี้ยงเพราะว่าเรื่องล่าสุดกับเรื่องหมูแดงไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อย
นะ แต่เรตติ้งก็พอได้อยู่นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการ success มากกว่าเพราะว่าแฟนๆที่รอดูถ้าพูดถึงแฟนๆเนี่ยแฟนๆที่รอดูก็มีอยู่เยอะ
อืม
นะฮะแต่ว่าการจะอาจจะเรื่องเรตติ้งถ้าจะดูตัวเลขกันเนี่ยอาจจะเทียบกับเรตติ้งที่เขาเอาตัวแสดงนักแสดงตัวใหม่ๆมารวมกันเยอะๆไม่ได้เพราะตอนนี้จะเห็นว่าในแง่ของการตลาดเนี่ยเรื่องที่ทำเรตติ้งดีๆสามารถเอาตัวแสดงใหม่ๆมารวมกันคือต้องช่วยกันดึงเรตติ้งขึ้นมาแต่ตรงนี้ที่เราทำก็คิดว่าส่วนมากคนทำงานอย่างนักแสดงถามทุกคนเนี่ยทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าเรื่องเรตติ้งเนี่ยมันเป็นความสำเร็จที่ตามมามากกว่าทุกคนจะได้รับบทบาทไหนก็จะทำบทบาทนั้นให้ดีที่สุดนะฮะในบริษัทที่เป็นผู้ผลิตหรือเจ้าของงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็แล้วแต่ก็จะสร้างงานที่ตัวเองคิดว่าทำได้ดีที่สุดออกมา
เหมือน
แต่ว่าเหมือนพอส่วนประกอบทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างก็จะไปถึงที่ที่ทุกคนอยากให้มันไปเอง
เหมือนประมาณว่าขึ้นลูกใหม่อย่างนี้หรือเปล่าคะขึ้นลูกใหม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเยอะ
มันเป็นเรื่องของกาลเวลาอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยไอ้เรื่องกระแสเนี่ยผมไม่ค่อยมายเท่าไหร่เพราะว่าเรา
เออ
เดินออกมาจาก ตรงวงการบันเทิงตอนที่เราก็เป็นเรตติ้งเราดีอยู่คือเอาพูดง่ายๆก็คือเหมือนตอนที่ยังแสดงละครเยอะๆถ้าตัดสินใจหยุดแล้วก็หันออกมาเพราะว่ามันเหมือนมีอย่างอื่นที่เราอยากทำมากกว่าก็อย่างที่เห็นทุกๆวันเนี่ยคือถ้าผมไม่หันหลังตั้งแต่ตอนนั้นออกมาแล้วยังทำงานนั้นไปด้วยเนี่ยผมก็จะไม่มีวันนี้เพราะว่าจะทำมาถึงวันนี้ไม่ได้สำเร็จเต็มที่ก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญที่มาร่วมงานหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้คือเรามีธุรกิจทุกอย่างส่วนตัวแล้วจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยผมก็อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะแล้วก็มีลูกค้าแล้วก็เป็นซัพพลายเออร์ของบริษัทรถยนต์หลายที่ก็คิดว่า ตัดสินใจไม่ผิดที่เราหันมาทำตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เหมือนที่ต้องกลับไปเพราะว่าหนึ่งคือ ทางผู้จัดเนี่ย คิดว่าเรายังดึงเราเข้าไปทำงานเนี่ยยังทำให้งานมันผ่านไปได้ด้วยก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งน่าจะเห็นอะไรบางอย่าง
ต่อไปนี้แล้ว
หายคิดถึงด้วยหรือเปล่า
<laughs> นั่นก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าแฟนๆนี่ก็ยังมีเยอะมาก ก็จะดูเดี๋ยวนี้มัน ช่วงที่ผมทำงานเมื่อก่อนมันต่างจากเดี๋ยวนี้เยอะมากนะฮะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีคอมพิวเตอร์นะฮะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีโลกออนไลน์แล้วก็ไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ทำให้ระยะทางของการทำงานของทุกคนไม่ว่าจะเป็นสื่อนักแสดงนะฮะหรือว่า ทุกๆฝ่ายเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นในทุกๆแง่เลย
ต่อไปนี้ในการรับเลือกบทมีการคัดเลือกเป็นพิเศษหรือไหมครับ
ไม่ฮะแต่ว่าถ้าถามก็เหมือนเดิมยังชอบเล่นละครแอคชั่นอยู่นะฮะยังเหมือนเดิมยังเพราะว่าพูดน้อยนะฮะวิ่งเยอะยิงเยอะใช่บู๊อย่างเดียวคือไม่ใช่อะไรหรอกว่าเพราะว่าเราแบบเป็นคนที่จำบทละครไม่ค่อยเก่งนะที่แสดงแต่ละฉากแต่ละตอนนี่แบบว่าน้ำตาแทบไหลครับกว่าจะจำบทได้เพราะว่าแบบเหมือนว่าเราไม่ได้ถูกสร้างให้มาเป็นคนที่มีความจำดีมาก
แล้วมีติดต่อมาบ้างหรือเปล่าตอนนี้
ค่ะอย่างพี่พีทห่าง
ๆมีเยอะฮะก็มีเยอะตอนนี้ก็มีประมาณ4เรื่อง 4-5 เรื่องให้เลือกอยู่
ค่ะอย่างพี่พีทห่างจากละครมาก็ค่อนข้างจะหลาย
จริงๆก็ไม่นานนะหมูแดงเพิ่งปีที่แล้วเองฮะพอได้
กลัวไหมคะกลับมาอีกแล้วแบบคนจะแบบจำหน้าไม่ได้
โอ้โห ก็ไม่กลัวเลยเพราะว่าทุกวันนี้เอาแค่เมื่อกี้ขับรถเข้ามาข้างหน้าก็วินมอเตอร์ไซค์แม่ค้าก็เรียกทุกคนเลยเรียกตลอดทางเลยแล้วก็แบบว่าเขาก็เหมือน ส่วนมากคนอยากเห็นในบทบาทของแอคชั่นมากกว่านะฮะมากกว่าดราม่าแต่ว่า บางทีด้วยชั่วโมงบินที่เรามีนะ การคัดเลือกบทที่ไปแปะในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราสามารถทำบทต่างๆนี้ได้
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าจะอาหลองจะทำอังกอร์ภาค3
ใช่ใช่
ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมียัง
ก็ผมก็ ถ้ามีก็ยินดีแสดงอีกทีนะฮะถ้ามีโอกาสได้เป็นผู้กองการอีกครั้งก็ไม่รังเกียจครับผมพอได้
แล้วมีติดต่อมาหรือยังฮะ
ยังนะเห็นแกกำลังทำบทอยู่ นะครับ
แต่ก็อยากเล่นอยู่ใช่ไหมคะ
แอคชั่นอยากเล่นอยู่แล้วครับชอบเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่อยากเล่นแอคชั่นเพราะว่าเท่าที่เราผ่านมาเนี่ยตอนนั้นเราทำแล้วเราไม่มีลูกแล้วการทำแอคชั่นมันสนุกมาก แล้วตอนนี้น้องๆเวลาดูทีวีก็จะถามว่าวิเลือดเขาไหลจริงหรือเปล่าแล้วลูกชายนะเอาแล้วเขายิงจริงหรือเปล่าแล้วกระสุนมันโดนแล้วมันไม่ทะลุอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆเนี่ยมาอยู่ที่กองแล้วก็เห็นเขา นั่งกวนเลือดปลอมอัดกระสุนปลอมอะไรเงี้ยอยากให้น้องๆก็เห็นขั้นตอนการทำงาน
ทีนี้ในปีนี้จะได้เห็นผลงานพี่หรือเปล่าคะ
คิดว่าคงได้เห็นแน่ครับแต่ว่าอาจคือถ้าช่วงนี้ยังไม่เริ่มถ่ายก็น่าจะปลายปีแหละคงไม่ใช่ช่วงนี้เพราะว่านอกจากว่าโดนไฟบังคับ แล้วก็แบบเอาออกอากาศเลยทันทีเหมือนแบบอย่างคล้ายๆเธอเขารักของเราอย่างเงี้ยคือถ่ายไปออกไป
ไปไปออนไป
ก็จะแบบว่าค่อนข้าง โหดพอสมควร
แต่ยืนยันว่ายังเห็นได้เห็นหน้าเราทางจอทีวีแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนครับแล้วก็ปีนี้ ถ้าไม่เห็นในละครปีนี้ก็เห็นน่าจะเห็นในโฆษณานะในโฆษณาปีนี้ก็ ต่อสัญญากับปตท.นะครับปตท.นะครับแล้วก็จะมี เป็น brand ambassador ของ Yamaha Motorsport นะครับแล้วก็จะมี โฆษณาที่เซ็นสัญญาไว้ก็จะมีล้อแม็กเลนโซ่นะครับแล้วก็ยังมียางโยโกฮาม่านะครับแล้ว ก็จะมี
เกี่ยวกับเรื่องยานยนต์หมดเลย
เรื่องยานยนต์หมดเลยเพราะว่าภาพชัดเจนมากนะครับเวลาที่เขาอยากใช้เขาอยากใช้ตัวที่เขาไม่ต้องเสียเวลา ทำการตลาดมากขึ้นนะครับ ก็จะมี Product ประมาณ 4-5 ตัวที่เตรียมลงในจอทีวีอยู่
โอเคนะคะ
ท้ายฝากผลงานอ่ะฝากผลงานหน่อยปีนี้จะมี
เอาฝากเลยค่ะฝาก
ก็ไม่มีอะไรครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคน
อะไรบ้าง
มีความสุขมากๆในทุกๆช่วงของปีเลยไม่ต้องเป็นวันหยุดก็ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆรายการที่ติดตามทุกๆรายการเลยที่ติดตามรายการจนถึงทุกวันนี้จนได้เจอกับผมวินาทีนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยครับที่ยังให้ความสนใจอยู่แล้วก็ยังไงปีนี้ถ้ามีผลงานอะไรไม่ว่าจะเป็นโฆษณานะครับหรือว่าละครก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับแล้วก็เจอรถโพลิสที่ไหนก็โบกมือเข้าไปดูทักทายได้ก็รถเจ๋งจริงๆครับแล้วสำหรับแฟนๆที่ มีความต้องการที่จะใช้รถลักษณะนี้ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยลองศึกษาเกี่ยวกับตัวรถดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศึกษาไม่ค่อยยากแล้วแล้วก็ถ้าศึกษาแล้วชอบจริงนะฮะอยากดูก็กิโลเมตร17พระราม2นะครับก็ที่ตั้งของผมอยู่ที่นั่นครับผม
โอเคขอบ